สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับคลิปนี้พาไป ติดตั้งนะครับโซล่าเซลล์ออฟกริดขนาดเล็กชุดบ้านสวนใช้ทีวีพัดลมหลอดไฟนะครับในชุดนี้ประกอบไปด้วยแผงโซล่าเซลล์ครับอันนี้ของยกขึ้นรถมาแล้ว ยกง่ายครับมันเปิดกระบะข้างได้นะฮะ แผง160วัตต์ครับโพลี่นะฮะตัวนี้ตู้ control ของเรานะครับเดี๋ยวไปดูอีกทีแล้วก็แบตเจล100แอมป์นะฮะของโคเซต นะฮะสาย MC4 ต่างๆบันไดพัดลม12โวลต์ครับแล้วก็ท่อ นะครับงานนี้ก็คือ ติดตั้งให้ลูกค้า3หลอดนะครับหลอด12โวลต์แล้วก็มีพัดลม12โวลต์เนื่องจากระบบแบบนี้เนี่ยการใช้พัดลมไฟบ้านเนี่ยมันกินไฟมากเพราะว่าเรามีแค่แผงเดียวนะครับแล้วก็แบตก็100แอมป์เพราะฉะนั้นใช้ให้ เกิดประสิทธิภาพใช้ให้ได้นานชั่วโมงการใช้ นานที่สุดก็คือใช้พัดลม12โวลต์ครับนะฮะแล้วก็บ้านลูกค้าไม่มีไฟถึงเป็นลูกค้าเก่าที่เคยติดตั้งปั๊มโซล่าเซลล์กับผมนะครับที่ทำน้ำตกเทียมต้องการชุดแบบไม่ใหญ่มากใช้ตามที่แจ้งไปนะครับเดี๋ยวไปดูหน้างานกันครับผมแล้วก็การติดตั้งวันนี้ ชุดค่อนข้างที่จะสำเร็จไปแล้วนะครับเพราะว่าตู้ก็ประกอบเป็นปลั๊กไฟอะไรไปให้เรียบร้อยแล้วเดินแผงนะครับยึดแผง เอาต่อแผงเข้าตู้ตรงนี้แล้วต่อแบตเข้าก็ใช้งานได้เลยนะครับอินเวอร์เตอร์600วัตต์ pure sine wave มีต่ำตัดในตัวนะครับไปดูนะครับผม
นี่เหรอ เฟ
ถึงไหมล่ะแบบนั้น โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปแล้วก็ตัวนี้ครับผมนะครับ power station นะฮะหรือว่า power box ไว้ชาร์จสว่าน แบตเตอรี่สว่านนะครับที่เคยรีวิวไปอันนี้เราใช้งานจริงๆนะฮะแบบพกพาครับผม ทางออกเละมาก นะครับทางบ้านสวนเละมากครับช่วงนี้นะฮะ นี่ทางออกบ้านหลังน้อยครับผมช่วงนี้ ฝนตกอีกแล้วนะก็จะแฉะมากนะครับแฉะมากๆเลย ก็ค่อยๆขับไปครับค่อยๆหยอดไป ใช้เวลาประมาณ10นาทีครับถึงจะถึงหมู่บ้านแล้วก็ถนนถึงจะดี มันไม่ได้ติดยางตัวเนี้ย ยางอันนั้นมันลอย เนี่ยมันจะกึดเนี่ย เก็บตอนโค้งนี่แล้วโค้งหนักเอา ต้องขอบ้าน นี่หน่อย ขับชิวๆครับผม บาย โอ้ย ไม่มีแดดเลยมืดหมดเลย ยังตาม
จะถึงบ้านลูกค้าหรือยังคะ
เกือบแล้วครับนี่แถวนี้เขาทำถนนใหม่นะฮะเขากำลังขยาย มีร้านกาแฟจุ่มอยู่นะเป็น หนังแบบมันตกแต่งได้สวยมาก มันบอกว่าเสร็จแล้วมีไปถามมันวันนั้นนี่บ้านโอทลัน โอ้จะจับกาแฟฝั่งนี้ตลอดเลย มันมีรถจอดอยู่ โอเคนะมาถึงแล้วครับผมอีกแล้ว2ตัวเนี่ย น่าจะอยู่วัดกันนะ ไหนยัง โอเคนะมาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับตอนนี้ ลูกค้ากำลังมานะฮะตอนนี้ คุณพ่อท่านหลับอยู่ก็เดี๋ยวเอาของลงไว้นะฮะจากนั้นก็มาเริ่มทำงานกันครับ มันเชียงกว่านี้ไง ค่อยยกเข้าบ้าน อันนี้ตู้เรานะฮะตู้600วัตต์ครับผม600วัตต์30แอมป์ charger รองรับ160วัตต์ได้2แผงนะครับแต่ว่าชุดนี้ลูกค้าได้1แผงก่อนนะครับค่อยเพิ่มทีหลังนะฮะ เดี๋ยวพี่จะถอนนี่ออกมา อันนี้เราก็จำระบบนะครับ ถ่ายวิดีโอฟังด้วยยัย <laughs> เธอตะฟังถ่ายวิดีโอฟัง จำระบบไว้ใช้ หลอดไฟกับพัดลม12โวลต์พัดลมอยู่ตรงนู้นลองพัดลมแล้ว เดี๋ยวเก็บไว้เลยนะน้อง ใส่ จะได้ไม่
คุณចង់នេះចង់អូនមកណទេចង់ហើយខ្លាចនេះនៅប្រទេសមិនបាន
ได้
នៅផកបុនបាន
แต่กลุ่มจะเมาเปรนเอาสูตรเนาะ
ចង់នៅឯឃើញទីឃើញត្រកផ្សេង
บ้าน
ចិត្តវាល្អវាមកកើតកម្លាំងចិត្ត
บ้าน
វាទ្រុ អឺដល់ មាន វា
หาน็อตเอามา
ចាំមានអឺយ៉ាងចិត្តយកទាំងត្រកទេយកហើយវាត្រូវគ្នាវាត្រូវថៃរួ
ถ้าเราปิดเบรกเกอร์มันจะไม่ spark ไง
อ่ะฮะ
มันต้องปิดเบรกเกอร์แบตก่อน
ปิดหรือยังเหรอ
ปิดแล้วมันถึงไม่ spark
โอเค
คือบางคนไม่รู้ไปเปิดเบรกเกอร์ไว้ต่อแบตที ประกายขึ้น มันจะทำให้ตกใจ
เบน ไอ อาบุ
เรียบร้อยยัง
ทีนี้จากนั้นเราก็จะเช็คว่ามัน ถูกต้องไหมเช็คอีกทีบวกลบอินเวอร์เตอร์ ดำเปิดแบตขึ้น มา overload แบต 12.4 คือแบตเต็ม อันนี้ยังไม่ได้ชาร์จ หาอะไรอ่ะเอาปลั๊กมาเสียบปลั๊กพ่วงไง
ปักพ่วงปักพ่วงฉันแกะไว้ไหนวะเมื่อกี้โอ้โหลืม เออไม่เห็น
นั่นน่ะ
มันหาย
นี่
อ้าว
น้อยชัดสวาน
ชาร์จอะไรปลั๊กมันก็มีไฟอยู่เหรอ ปิดไว้ก่อนดิปลั๊กนะ
ไม่รู้ปิดยังไง
ปิดมาทางนี้
ที่กด stop
ลอง
มีไฟ
ติดแล้ว เต็มแล้วมันก็ต้องมีไฟ LED ขึ้นไงก็ไฟมันสว่างอยู่แล้วมันก็สว่างทุกดวง โอเคปะ อันนี้ดูดิเอาให้3นี่ทั้ง3ช่องอ่ะ บังคับ ช่องนี้ เรียบร้อยปิดปลั๊ก
ได้น้ำกัน
ตอนนี้เราจะเทสหลอดไฟนะครับ
มันจะมี
หลอดไฟเนี่ยต่อสายยาวๆนะครับแล้วก็เดินมาเสียบจิ้มเอาควบคุมโดยสวิตช์ด้านบน ตรงนี้ก็จะเขียนไว้ชัดเจนนะสำหรับหลอดไฟ12โวลต์ พัดลม12โวลต์ได้ อันนี้หลอดแรก ก็จะเรียงตามนี้ ต่อไปเราเทส
เปิดใหม่เปิดใหม่
ช่องที่2นี่
โอเคสว่างแล้ว
อันนี้ ย้ำหัว MC4 นะฮะ ของแผง160วัตต์ครับนี่ ต้องถ่ายรูปสเปคนี่ โอเคพอแล้ว
อดัมมันโซล่าอดัมมันเป็นหนึ่งเลย อันนี้เดมาจะรับไปไหน
โอเคนะครับตอนนี้ก็เกือบ4 โมงเย็นละ สายไฟขาดครับเดี๋ยวเราไปซื้อกันก่อน นะเดี๋ยวร้านจะปิดแล้วค่อยมาต่อกันครับ วันนี้ก็คาดว่าจะดึกแล้วครับจะได้เทส ไฟด้วยนะฮะหลอดไฟอะไรยังไงนะฮะ โอเคไปกัน พักร้านค้านิดหนึ่งนะครับหมู่บ้านนี้ร้านค้าเยอะมากนะครับเหนื่อย ลืมกินน้ำเลยฮะก็เนี่ยครับเติมพลังหน่อย โอ้ยเด็กหน่อย โอเคครับผมนะครับตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วเหลือกราวนะครับต่อกราวตรงนี้หินค่อนข้างเยอะนะครับเอาตัวยาวมานะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเสริมกราวใหม่นะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับตรงนี้เป็นหลอดขนาดตัวนี้9วัตต์นะฮะ9วัตต์ในบ้านนะครับคุณตาบอกว่า หลอดเดียวพอนะครับ target ในชุดนี้ให้ไป3หลอดนะครับก็ให้เจ้าของเลือกว่าใส่ตรงไหนบ้าง นะครับเนี่ยครับ ตู้เรียบร้อยแล้ว ตู้ตัวนี้ขนาด600วัตต์ครับผม อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ pure sine wave แล้วก็มีตำตัดในตัวนะครับมี overload breaker ด้วยนะครับให้ด้วยกระแสไฟเกินตัดนะครับตามที่เราตั้งไว้ ครับ ปลั๊กอยู่ฝั่งนี้ครับผมนะครับแล้วก็สวิตช์ไฟทั้ง3สวิตช์อยู่ที่นี่เลยนะครับอยู่ที่นี่เลยต่อเปิดให้สะดวกนะครับปลั๊ก ต่อปลั๊กพ่วงให้มีปลั๊กพ่วงให้ด้วยครับผมเนี่ย ให้คุณตาคุณยายได้สะดวกนะครับไม่ต้องไป เปิดที่ข้างบนนะครับเปิดนี้ใช้เอานะฮะ แบตเตอรี่นี่100แอมป์นะครับโคเซตนะครับ100แอมป์แบตเจลนะครับ100ครับมีพัดลม12โวลต์ให้1ตัวนะครับ ให้ใช้ได้สะดวกและประหยัดไฟนะและปลอดภัยด้วยนะครับเนื่องจากแผง160วัตต์นะแผงเราแผงเดียวไม่เยอะก็ต้องใช้อย่างประหยัดด้วยนะฮะเนี่ยครับคุณยายนะโอเคนะครับคุณยาย
จ้า
<laughs> มีไฟใช้แล้วจากแนวเมื่อก่อนจุดตะเกียงนะครับผมก็นึกว่าไฟถึงเพราะว่า เป็นหมู่บ้านนะฮะแต่อยู่ก่อนเลยเนาะยายอยู่
อืม
บ้านอยู่หลังแรกของหมู่บ้านเลยเนาะ นะครับแต่ว่าไฟยังไม่ถึงนะครับเนี่ยตะเกียง นะครับ
มันอยู่ติดกับโรงเรียนนั่นแหละแต่ว่า
ติด มันสุดพอดีเนาะยาย
มันสุดพอดีไอ้สายแรงดันมันอยู่ที่หน้าโรงเรียน
สุดพอดี หน้าโรงเรียนเนาะ
จ้ะ
ถ้าจะเดินมาก็ หลายทางอยู่
โอ
ได้ครับแต่ถ้าใช้ไฟไม่เยอะนะครับคุณยายต้องการหลอดไฟนะครับชาร์จมือถือแล้วก็พัดลมแล้วก็ทีวีนะฮะอันนี้ก็ใช้ทีวีได้ตอนนี้คุณตาคุณยายยังไม่เอาทีวีมานะครับ
้ ถ้าจะเดินสายไฟก็สายไฟมันก็ แพงเนาะ
ครับผม
แล้วก็หม้อแอมป์อีก
ครับ
หม้อแอมป์ทุกวันเขาใช้15 แอมป์ใช่ไหม
15 แอมป์เนาะ
อืม
อันนี้โซล่าเซลล์ก็ผมรับประกันให้1ปีแต่ว่าดูแลให้ตลอดเลยหมดประกันก็ยังดูแลให้นะครับแต่ว่าถ้ามีการซ่อมบำรุงอะไรก็จ่ายตามจริงนะครับเนื่องจากระบบโซล่าเซลล์เนี่ยมันติดตั้งแล้วต้องมีคนดูแลตลอดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราติดตั้งแล้ว ไม่สามารถที่จะดูแลมันได้มันจะมีปัญหาแน่นอนนะครับเนื่องจากอุปกรณ์มีอายุของมันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันไฟอีก2จุดครับผม เนี่ยครับอันนี้ด้านนอกอันนี้ถนนนู่นก็จะมีไฟอยู่นะครับแต่ว่าเป็นมันสุดที่ฝั่งโน้นนะฮะ นี่เราจอดรถไว้ตรงนี้นี่หน้าบ้านครับผมหน้าบ้าน1หลอดครับครับก็ สว่างนะครับก็แนะนำให้คุณตาคุณยายจุดไหนที่ไม่ใช้ นะครับเราก็ปิดไว้นะฮะปิดไว้เพราะว่าต้องประหยัดการใช้งานต้องประหยัดไปในตัวนะครับประหยัดไปในตัว เนี่ยครับหน้าบ้านนะครับ เปิดทิ้งไว้1หลอดได้เลยนะครับในเซตนี้นะครับแล้วก็มี คุณตาคุณยายมีบ้านหลายหลังนะฮะตรงนี้ ฝั่งโน้นอีกครับฝั่งหลังบ้านก็จะมีอีกหลอดหนึ่ง เนี่ยครับและบ้านคุณตาคุณยายนี่สะอาดมากนะฮะ เนี่ยครับเป็นดินนะครับแต่ว่า ท่านกวาดทุกวันเลยเนี่ยครับนี่
ยายบอกว่าห้องเก็บของ
นะใช่อันนี้เป็นแต่ว่าเป็นห้องเก็บของนะแต่ว่าคือนอนได้เลยนะฮะ เมื่อก่อนใช้แบบนี้นะฮะ มันไม่ไหวแล้วนะฮะมันไม่ติดแล้วนะฮะ คุณตาคุณยายก็เลย ติดไว้ห้องนี้นึงนะฮะผมนี่ สว่างแล้วครับผม
ตัวบ้านเลย
เนี่ยครับอันนั้นในตัวบ้านแล้วก็ หน้าบ้านนะฮะ โอเคครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ชุดนี้เนี่ยแผงชุดบ้านสวนขนาดเล็กนะครับแผง160วัตต์1แผงแบตเตอรี่เจล100แอมป์1ลูกนะครับ control ขนาด600วัตต์เพียวไซเวฟ1ชุดแบบมีต่ำตัดในตัวมี overload นะครับใช้ทีวีพัดลม12โวลต์หลอดไฟ ชาร์จมือถือหลักๆใช้ประมาณนี้กำลังดีนะครับตัวนี้ 20,000 ในสุรินทร์เนี่ย 24,000 บาทนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับ 24,000 บาทหลอดไฟ3หลอดนะครับมีพัดลม12โวลต์ให้1ตัว นะครับแล้วก็เดินระบบอะไรให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับสนใจรายละเอียดใต้คลิปได้เลยหรือสอบถามเพิ่มเติม Facebook Fanpage บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนวันนี้เหนื่อยแล้วนะครับแล้วผม การทำงานใส่หน้ากากทั้งวันเนี่ยเวลาเหนื่อยมันหอบ นะก็เดี๋ยวจะต้องขอตัวกลับกันก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ รายละเอียดนิดนึงนะครับราคาที่ติดตั้งเนี่ย มันจะ เปลี่ยนไปทุกปีนะครับท่านผู้ชม ราคาปีที่แล้วกับราคาปีนี้ไม่เท่ากันนะครับการติดตั้งแต่ละคนแต่ละชุดอาจไม่เท่ากันเพราะว่าแต่ละคนใช้ไฟไม่เหมือนกันและระยะทางสถานที่ความยากง่ายต่อการติดตั้ง อันนี้ก็ ราคาชัดเจนให้มาถามโดยตรงทาง Facebook Fanpage บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนได้เลยนะฮะ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับต้องกลับบ้านไปหาอะไรกินกันเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ